สวัสดีเจ้า มาพบกับเชียงใหม่เจ้า ปี้ วันนี้แนนมาเก็บผักบุ้งเจ้า น้องแนนจะเอาไปแก๋งใส่ป๋าตี้บ้าน แล้วก็มาเจอฮูปู ก็เลยว่าจะไปเก็บปูไปนะเจ้า เนี่ยพี่ๆ ดูฮูปูนะเจ้า ฮูปูจะเป๋นลักษณะอย่างอี้เนอะเนี่ย นี่เจ้านี่
เออ นะ คุ้ยมา ลองคุ้ยเนาะ เออ นั่นมันจะมีฮูเข้าไปเนาะ อันนี้มันฮ้องว่าคุ้ย คุ้ย คุ้ย ตี้มันเกียมหนีเนาะ ต๋ามนั้นนะ เออ มันจะมีฮูลงไปหั้นเนาะ
เออ ปูเน่านี่นะ
บ่ล้างต๋ายแล้วกะตั๋วเนี้ย
โอ้ เอาขบกมาจกก่อน
เออ เอาขบกอ่ะ ขบกจกอ่ะ อ่ะ
มันลงไฮ่ลงนาไปแล้วกะ ที่เหลือปูตัวเนี้ย
มันต้องอยู่ต๋ามเนี้ย เพราะว่าตี้นามันบ่มีน้ำแล้ว มันจะหนีมาอยู่นี่หมดอะ ต้องเอามือคุ้ยผ่อ
นี่เนาะ หลวง หลวง
ได้ก่อ แล้วหนีบมือเห็นเลยเฮ้ย ระวังปูหนีบมือเนอะ
สองอันก่อน
เออ ผ่อแล้ว ถูกปูดูแม่ ผ่อแจ้งก่อ
หมู
อันนี้ตั๋วแม่
ตั๋วแม่
ก็ผ่อเนี่ยมันมี เนี่ย อกมันเนี่ย เนี่ย นี่เป๋นป้อแม่พันธุ์ได้แล้วเนี่ย
โอ้ อุดมสมบูรณ์ขนาด ปูเจ้า ไป จะไปเซาะแหม นี่ได้ปูละ อันวิธีกำ โอ้ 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 นี่เจ้า ต้องกำอี้ นี่นะเจ้า ได้หลายตั๋วแล้วพี่
ได้หลายแล้ว
เอาตี๋นค่อยๆ ผ่อนะเจ้า แต่ป้อหลวงเซาะละ มันบ่ค่อยมีแล้วพี่ ป้อหลวง นี่เป๋นน้ำป่อยมาจากตางใดน่ะ
เออ อันนี้มันเป๋นน้ำจากหนองโคกหนองนาเฮานะครับ เฮาป่อยไว้ เพราะว่าจะหื้อสัตว์ต่างๆ มาอยู่ตี้นี่ ก็เลี้ยง พวกเฮาว่าแหนแดงไปตวย ว่าหื้อป๋าอยู่ แล้วก็น้ำเก่าเลี้ยงลำไยอะกะ เออ น้องแนน ตี้จริงเฮาจะเน้นเรื่องปลอดสารพิษกู้อย่างตี้นี่
มันขึ้นคนเดียวเนาะ ผักบุ้ง
แม่น แม่น แม่น
มันขึ้นง่ายนะเจ้า เอาไปผัดมาเป๋งน้ำพริกกะปิป้อหลวง เหมาะ
ลำอ่ะ
ลำกะ
เออ เออ ผัดแล้วไว้ตี้สันทราย เสร็จแล้วเอาโชว์หื้อป้อหลวงผ่อตวยเน่อ
ได้เลยเจ้า โอ้
นักก่อ
มีคนไปเก็บมาละ
มีก่อ
มีก่ะ
จาวบ้านเปิ้นก็มาเอานั้น เพราะว่าบ้านป้อหลวงเนาะ
มีพ่องเจ้า
เออ เก่งเนาะ เป๋นแม่ญิงตี้ คนเมืองตี้ทำกับข้าวเก่ง แล้วก็ฮู้เรื่องผักเรื่องไม้เนาะ จะเซาะหาอย่างอี้ยากเน่อ คนบ่าเดี่ยว อันผักบุ้งนี่เปิ้นเอาใส่หยังฮะ เย็นตาโฟก่อนนั้น ผักบุ้งเมือง
บ่ใส่เจ้า อันนี้จะเป๋นผักบุ้งไทย จะเป๋นผักบุ้งป้องใหญ่ๆ
อ๋อ
เอาผัด เอาแก๋ง แก๋งใส่ป๋าเจ้า แต่ถ้าถามว่าใส่ได้ก็ใส่ได้ แต่ว่ามันบ่ค่อยลำอย่างอัน
ส้มตำเนาะ กิ๋นได้เนาะ
เจ้า ใส่ตำส้ม
เออ
กิ๋นดิบก็ได้
ผักบุ้งจีนก็เกยปลูกเหมือนกั๋นนะ แต่ว่าป้อหลวงทำโคกหนองนาก็เลยก้อยว่ากั๋นทำใหม่
ธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติ
โอ้โห ยอดยอสูงเหลือง
งามบ่
อันนี้ไปตางใดกะ
ก่อนนะ มันก็มีงานแป๋งก๋องนะ ก็สู่เขามาก็เลยฮับเอกอะ เมินแล้วเราบ่ได้ปะกั๋น มาเต๊อะ ป้อหลวงตึงอยู่นี่ตลอด ถ้าว่างก็มาถ่ายคลิปเนี่ยกั๋น
หลวงจะเข้าตรงอย่างเจ้าแม่เจ้าเนี่ย
ก็จิ๊นทอดไอ้เหินซื้อเมื่อเหรอ โตก็กิ๋น
ปิ้งอะ
เออ หมูปิ้ง เออ หมูปิ้งเนาะ เหินปิ๊กวะละ เหินมันฟั่งปิ๊กวะเนี่ย
เออ มีคอนเสิร์ตด้วย
ถือว่าเหมาะเนาะ
เจ้า แก๋งใส่ป๋า ลำขนาดใส่ป๋านิลนะ
คนเมื่อก่อนก็กิ๋นกับป๋าขาวอะ หรือว่าป๋าตะเพียนบนเมือง เออ ก้างมันนักละ
ก้างมันนัก
แต่มันต้องตั๋วใหญ่ๆ นั้น ป๋าขาวอะ มันถึงจะลำ
ป้อหลวงไปช่างกล้องถ่ายดีกั๋นนะป้อหลวง
เออ
โอเคเจ้า
จ้างกล้องจ๋ำเป๋น
โอเค สำหรับคลิปนี้นะเจ้าเนี่ยต้องขอตั๋วลาไปแล้วนะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณศูนย์การเรียนรู้ป้อหลวงลินนะเจ้า ขอบคุณป้อหลวงลินด้วยนะเจ้า โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตั๋วลาไปละ บ๊ายบาย